สุดาดูงามหรือว่าสามีตามเจ้าฮับทำหน้าที่พร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเจ้าก็เดินเข้าไปทักทายไปต้อนรับท่านผู้ว่ากันก่อนเจ้าสวัสดีเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
สวัสดีครับคุณสุดาครับสาวแม่ต่ำครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ประเด็นแรกเลยเจ้าวางนี่ฮ้อนฮ้อนเจ้าท่านผู้ว่า
ครับ
สามีต่ำนึกถึงเรื่องของไหนจะภัยแล้งไหนจะไฟป่าไหนจะหมอกควันอย่างทั้งหลายเจ้าณไม่เดียวเนี่ยพะเยาของเขาเป็นจะได้ของเจ้าถึง3เรื่องเนี่ยเจ้าท่าน
ครับ ครับในช่วงเริ่มต้น ของฤดูกาลปีนี้ก็เหมือนกับว่าจังหวัดพะเยาเฮาก็บ่ค่อยมีปัญหาความรุนแรงแต่เริ่มจะมารุนแรงขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่วันที่14มีนาคมก็เริ่ม มี ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินมาตรฐานนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ จนถึง วัน พฤหัส ที่28เนี่ยปรากฏว่าจังหวัดพะเยาเฮามีค่าละออง ฝุ่นค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินมาตรฐานไปแล้ว10วันด้วยกัน
โอ้เจ้า
นะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างหนักขึ้นนะฮะแต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วตลอดทั้งฤดูกาล เอาเกิน ค่ามาตรฐานไป25วันวันนี้กำลังปีนี้กำลังได้10วัน
เจ้า
นะครับ จำนวนฮอตสปอตหรือว่าค่าความร้อนที่ดาวเทียมตรวจพบปีที่แล้ว757ครั้ง นะครับปีนี้ กำลังจำนวน93ครั้ง
นังแค่น้อย
ครับ แต่ได้ก็ตามก็เป็นสถานการณ์ที่ ถือว่า มีปัญหาที่เราจะต้องได้ช่วยกัน ป้องกันแก้ไขอย่างจริงจังเพราะบ้านก็จะทำให้เกิดผลกระทบมากมายนะครับ
เจ้า
จะได้อากาศที่บริสุทธิ์หายใจกัน จะทำให้ เกิดปัญหาเรื่องสุขภาพอนามัยนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยกันเข้าโรงพยาบาลกัน แล้วก็ เป็นปัญหาทำลายหลายอย่าง ทั้ง ท่านนายกรัฐมนตรี ก็ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขมาประชุมผู้ราชการจังหวัด9จังหวัดภาคเหนือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันจันทร์ที่25ที่ผ่านมานะครับ
เจ้า
ก็ได้มีการ ติดตามสถานการณ์ในเรื่องนี้ในภาพรวมของภาคเหนือทั้ง9จังหวัด ซึ่งก็ได้มีการเน้นย้ำกำชับที่จะต้อง ดำเนินมาตรการต่างๆที่ได้มีการประกาศออกไปเป็นนโยบายก็คือจะต้องบ่ให้มีการเผา ในช่วง100วันอันตราย
เจ้า
ตั้งแต่21มกราคมจนถึงวันที่30เมษายนนะครับแล้วก็จะต้อง ระดมสภากำลังทั้งหลายทั้ง หน่วยงานที่มีบุคลากรเจ้าหน้าที่ต่างๆลงไปถึง ในส่วนของระดับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งอบต.ทั้งเทศบาล ตลอดจนพี่น้องประชาชนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมกันในการที่จะ เข้าไปช่วยกันป้องกันที่จะเพื่อมีการเผาเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นไฟป่าไฟบ้าน นะครับซึ่ง เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ เกิดปัญหาหมอกควันปกคลุมพื้นที่ถ้าแงนไปพอท้องฟ้าในเดือนนี้ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นมาพะเยาเฮาก็เรียกว่า ก็เป็นปัญหานักหนาปาป้านเหมือนกันนะครับพอไปใดก็บ่ค่อยหัน
เจ้า
นะครับมืดมัวไปหมด แสบหูแสบตานะครับ
เจ้า
เป็นสิ่งที่ ก่อให้เกิดอันตรายเกิดผลกระทบมากมายนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำเรื่องนี้ถึงขั้นที่ว่าสั่งการให้รองนายกรัฐมนตรีท่านร้อยเอกดร.เฉลิมอยู่บำรุง จะต้องสั่งการทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะให้ทางตำรวจท้องที่ต่างๆนั้นได้กวดขันได้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
เจ้า
ถ้าพบผู้กระทำผิดฝ่าฝืนในเรื่องการเผาโดยจงใจเจตนาเผา ก่อให้เกิดผลกระทบ มากมายเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องจับกุมดำเนินคดี
อืม
แล้วให้นำมาแถลงข่าวด้วย
เจ้า
เพื่อที่ให้เป็นตัวอย่างให้พี่น้องประชาชนคนทั่วไปได้หันว่าเป็นตัวอย่างที่บดีนะครับคนที่เปิ้นขอร้องแล้วขอความร่วมมือแล้วบอกกล่าวแล้วก็ยังบ่เชื่อฟังกันแล้วก็ยังทำกันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่แบบนี้เป็นต้นไปเนี่ย จะมีการเข้มงวดกวดขันในเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย นะครับถ้าพบ ผู้กระทำผิดฝ่าฝืนในเรื่องการเผาอย่างต่างก็จะต้อง มีการจับกุม
เจ้า
แล้วก็มีการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างจริงจัง นะครับนั่นก็อยากจะฝากเตือนไว้ในโอกาสนี้นะครับว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ เป็นนโยบายที่เพิ่นประกาศย้ำมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้น นะครับถ้าอู้กันขอความร่วมมือกันแล้วมาร่วมมือก็มีความจำเป็น
เจ้า
นะครับเรื่องนี้ก็อยากจะเรียนเน้นย้ำนะครับที่ทุกพื้นที่จะต้องช่วยกันโดยเฉพาะผมเองนะครับผู้ราชการจังหวัดพะเยาก็ได้ กำชับผ่านไปยังท่านนายอำเภอทุกอำเภอ ก็ได้ลงไปดูใกล้ชิดไปยังหมู่บ้านตำบลต่างๆโดยเฉพาะพื้นที่
เจ้า
ตำบลหมู่บ้านที่เคยเกิดปัญหาในปีที่ผ่านมาก็โหอยู่ว่าอยู่ที่ไหนพ้องจะต้องลงไปพบปะกับนายบ้านทางอบต.ทางพี่น้องชาวบ้านที่จะขอความร่วมมือโดยเฉพาะหันกันอยู่เช่นในเรื่องเนี่ยไอ้ข้าวโพดเสร็จแล้วก็มีการเก็บเกี่ยวเอามาแกะเปลือกกันออกมีการสีต่างๆมันก็เป็นเศษ
ค่ะ เจ้า เจ้า
เศษ
วัชพืชเจ้า
วัชพืชนะฮะที่เป็น ของเรือที่จะกองอยู่เนี่ยอันนี้มีโอกาสที่จะต้องนำไปเผา
โอ้ แม่นๆเจ้า
เพราะนั้นต้องอู้กันให้ก่อนว่าอย่าไปฟังเผา
เจ้า
ไปขอร้องไปบันทึกปากคำกันไว้เป็นหลักฐาน
เจ้า
เอาไว้ให้มันพ้นเวลาที่เพิ่นห้ามให้ก่อนก็ค่อยว่ากันเพราะถ้ามาทำตอนนี้แล้วมันมีปัญหาความกดอากาศสูง
เจ้า
จากประเทศจีนมาปกคลุมมันระบายออกมาได้มันก็จะหมกันอยู่อย่างนี้
เจ้า
นะครับแล้วก็เกิดปัญหาผลกระทบมากมาย ทางจังหวัดพะเยาก็ได้ ดำเนินการในหลายแนวทางนะครับก็พยายามที่จะช่วย พี่น้องชาวบ้านนะครับตั้งแต่ คงจะจำได้นะครับเมื่อ สัก 2-3 สัปดาห์ก่อน ทาง สำนักงานเกษตรสหกรณ์จังหวัดก็ได้จัดกิจกรรมรณรงค์
อ๋อ
ไถกลบต่อซังนะครับ
ไทยกลบกับ
เพื่อที่จะบ่ต้องเผาในท้องไร่ท้องนานะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งและนอกจากนี้เมื่อ
เจ้า
วัน จันทร์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมชาวพะเยาร่วมใจทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่า
เนาะค่ะ
บริเวณ วัดอนารโย นะครับ แล้วก็พื้นที่โดยรอบวันนั้น ผมติดประชุมอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด เชียงใหม่ในเรื่องเดียวกันนี้นะครับก็ได้มอบหมายให้ท่านนิมิตวันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าการจังหวัดพะเยานะ ได้เป็นประธานในพิธีก็ทราบว่ามีทางส่วนราชการทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทางองค์กรปกครองท้องถิ่นพี่น้องชาวบ้าน ได้มาร่วมกัน เป็นจำนวนหลายร้อยคน ก็แสดงว่าในพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็ความร่วมมือตื่นตัวกัน
เจ้า
การทำแนวกันไฟก็เพื่อที่จะบอกป้องกันไม่ให้ไฟป่ามันลุกลามเข้ามานะครับไม่ให้มีการไหม้ให้หนักขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง และนอกจากนี้ก็ได้มีการจัดกิจกรรม รณรงค์ ในเรื่องเกี่ยวกับ การนำรถบรรทุกน้ำ นะครับ
อ๋อเจ้า
ที่จะพ่น ฉีดละอองน้ำให้เกิดความชุ่มชื้น นะครับใน บรรยากาศนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นละอองมันลอยตัวขึ้นไป
อืม
นะครับก็ได้ดำเนินการกันที่บริเวณ อนุสาวรีย์ พ่อขุนงำเมืองนะครับ ในวันอังคารที่26ที่ผ่านมา ซึ่งในวันดังกล่าวนั้นก็มีรถยนต์บรรทุกน้ำทั้งของส่วนราชการนะครับของทหารของหน่วยงานต่างๆเทศบาลอบตอบจนะครับหลายแห่งจำนวนนับประมาณสัก20กันได้นะฮะ ก็มาร่วมกิจกรรมกันนะซึ่งผมก็ได้พบปะได้เน้นย้ำได้บอกกล่าวกันไปแล้วก็ได้มีการ เปิดการ พ่นฉีดน้ำบริเวณหน้ากวานพะเยานะครับ
เจ้า
เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดต้นไม้ใบหญ้าให้เขียวชอุ่มไปด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้พยายามทำกันในหลายๆรูปแบบนะครับก็อยากจะ บอกไปยัง ในแต่ละอำเภอแต่ละตำบลนะครับโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีเครื่องไม้เครื่องมือมีรถบรรทุกน้ำอยู่ ในช่วงตลอด เวลาในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนมีนาคมและตลอดเดือนเมษายนเนี่ย ก็ได้นำรถบรรทุกน้ำออกพ่นน้ำล้างถนนฉีดต้นไม้ใบหญ้าให้มันเกิดความชุ่มชื้นตลอดจะทำให้อากาศมันสดชื่นขึ้นนะครับหายใจหายคอจะได้มีอากาศที่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นความพยายามที่ทำหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ เจ้า
ครับก็คงจะต้องขอเน้นย้ำนะครับในครั้งนี้ว่า ในปีนี้ ปัญหาในเรื่องของ ไฟที่มีการเผาเรื่องหมอกควันต้องช่วยกันอย่างนี้ พูดถึงเรื่องไฟก็เป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนที่อยากจะได้มาฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาโดยถ้าได้ติดตามข่าวฟังข่าวนะฮะคงจะได้รับทราบว่ามันเกิดเหตุไฟไหม้ที่ศูนย์อพยพแม่สุรินทร์อำเภอขุนยวม
เจ้า โอ้ เจ้า
จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีคนเสียชีวิตทั้ง36คน บาดเจ็บหลายสิบคนนะครับเท่าที่เพิ่นได้มีการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ปรากฏว่า เป็นการเกิดจากการจุดไฟก่อไฟหุงต้มทำกับข้าวแมลง
อ๋อ เจ้าเจ้า
แล้วก็ไฟได้ติดขึ้นแล้วก็ลุกลามบังเอิญเป็นศูนย์อพยพที่ตั้งเป็นตูบเป็นกระท่อม
อ๋อเป็นตูบตีเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเนาะท่านเนาะ
ครับ ครับหลังคามุงด้วยใบตองตึงอย่างเงี้ยก็ลุกลามอย่างรวดเร็วแล้วก็ไหม้กันทั้งหมู่บ้านทั้งศูนย์
เจ้า
แล้วก็คนที่เสียชีวิต ทั้งหมดนั้นปรากฏว่าวิ่งไปในเส้นทางที่เป็นเส้นทางปิด
อ๋อ
ไปแล้วไปตึกตีนดอยไปไหนไม่ได้
โอ้ย
ไฟก็เลยตอย ไปไหม้นะฮะส่วนที่รอดชีวิตนี่ก็คือสามารถที่จะ
เจ้า
ลบไปในเส้นทางที่มันเป็นทางโล่ง
อืม
เพราะนั้นก็เป็นอุทาหรณ์บทเรียนว่าในแต่ละพื้นที่หมู่บ้านชุมชนทั้งหลายเนี่ย ก็จะต้องมีการวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับทางหนีที่ไล่ถ้าเกิดเหตุเพศภัยแล้วจะต้องกำหนดทางหนีไฟทางลบหนีภัยไปที่ปลอดภัยต้องมีการกำหนด
เจ้า
ผัง กำหนดเส้นทางไว้ให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าอันก็กลายเป็นการไปติดกับ
เจ้า
แล้วก็ไปไหนไม่ได้ก็เสียชีวิตนะครับอันนี้เป็นอันตราย
โอ้ย เจ้า
อันนี้ก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ฝาก กำชับมายังผู้ราชการจังหวัดต่างๆ ได้ช่วย ประชาสัมพันธ์ช่วยให้ความรู้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆในการป้องกัน ในเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆนะครับโดยเฉพาะหน้านี้เป็นหน้าแล้งก็ต้องระวังฟืนไฟกันให้ดีทั้งไฟป่าไฟบ้านนะครับ
เจ้า เจ้าตำรวจว่าเจ้าเรื่องของภัยแล้งเจ้าสมัยต่ำจำได้ว่ามาตรการในทางจังหวัดที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่อย่างเรื่องของการขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใจ
ครับ
ในส่วนของพะเยาเองนะเจ้าหันตังหลายๆหน่วยงานที่มีรถบรรทุกน้ำไปแจกมันก็เจ้า
ครับ
แล้วก็ไอ้เรื่องของถังน้ำนั่นละเจ้าไปถึงไหนแล้วเจ้าท่าน
เรื่องทางเก็บน้ำกลางประจำหมู่บ้านทางแต่ละอำเภอได้เสนอความต้องการมายังจังหวัดจังหวัดก็ได้รวบรวมรายงานไปยังกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับเป็นนโยบายของทางรัฐบาลเพิ่นกำลัง จัด ซื้อกันอยู่นะครับจำนวน300กว่าใบแล้วก็ยังมี แจ้งมาว่าถ้าที่ไหนมีความจำเป็นต้องการก็สามารถที่จะร้องขอเพิ่มเติมได้ขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจอยู่นะครับจะได้ก็ตาม ในส่วนของจังหวัดที่ได้ดำเนินการที่ผ่านมานะฮะก็มีรถยนต์บรรทุกน้ำของหลายหน่วยงานที่ได้ออกไปช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านแล้วผมก็ได้ร่วมกับท่านพลตรีชัยวัฒนารุณผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพะเยาก็ได้นำน้ำไปช่วยเหลือพี่น้องทางเขตตำบลบ้านต่อมนะฮะในวันที่16ที่ผ่านมาหลังจากที่ปล่อยขบวนรถในการพ่นฉีดละอองน้ำแล้วก็ไปแจกจ่ายน้ำให้พี่น้องชาวบ้านด้วยนะครับก็มีพี่น้องชาวบ้านมารับน้ำกันจำนวนมากมายอันนี้ก็เป็น
เจ้า
ส่วนหนึ่งที่เราได้ดำเนินการกันครับ
เจ้าอันนั้นก็เป็นเรื่องของมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยแล้งนะเจ้าใจเย็นหน่อยหนึ่งนะเจ้าเนาะ ท่านผู้ว่าเจ้าใกล้จะถึงช่วงของสงกรานต์แล้วเจ้าอุ้ยสมัยตามหันในเรื่องของอัน
ครับ
การรณรงค์อุบัติเหตุโดยจะเป็นในเรื่องของอย่างก็พะเยาเป็นจังหวัด ที่เป็นนักดื่มอันดับต้นๆของประเทศนี่นะเจ้า
ครับ
ฟังด้วยแล้วมันจะได้พูดกันเรื่องของการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในส่วนของจังหวัดเองนะเจ้ารวมถึงเรื่องของเจ้าพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายเนี่ย ทางจังหวัดมีมาตรการจะได้ของเจ้าเนติจะดูแลในช่วงสงกรานต์เนี่ยเจ้า
ครับก็เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลมีความห่วงใยพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับก็ได้สั่งการให้ทุกจังหวัด ได้ดำเนินการ ในการจัดกิจกรรม ป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของปี 2556 โดยกำหนดให้ วันที่ 1 ถึง 7 เมษายนเป็นห่วงเวลาที่ หน่วยงานต่างๆจะต้องดูแล นะครับพี่น้องประชาชนให้เกิดความปลอดภัยทั้งจังหวัดพะเยาได้ประชุมคณะกรรมการ ศูนย์บริการความปลอดภัยทางถนนดังกล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการซักซ้อม แผนการปฏิบัติต่างๆนะครับมีการมอบหมายภารกิจคือแต่ละหน่วยไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอทางตำรวจทาง หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยที่เกี่ยวข้องมากมาย ก็จะมีการกำหนดคือมีการตั้งด่านจุดตรวจต่างๆทุกอำเภอนะครับทุกอำเภอจะมีอยู่ นะครับแล้วก็ในส่วนของศูนย์ ปฏิบัติการ ในการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดพะเยา จะตั้งอยู่ที่บริเวณ ด่านตรวจแม่ต่ำสามแยกวังเหนือ จะไปรวมกันที่หั่นนะครับ
เจ้า
ทั้งในส่วนของ สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทางตำรวจภูธรจังหวัด ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับจะไปรวมกันท่านเพื่อที่จะช่วยดูแลพี่น้อง ชาวจังหวัดพะเยาและผู้ที่ ผ่านในเส้นทางนี้นะครับแต่เดิมจะใช้บริเวณหน้าที่ทำการตำรวจทางหลวงร่องห้า
เจ้า เนี่ย เจ้า
แต่ปีนี้ที่ประชุมบอกว่าอยากจะขอย้ายจุดไปไว้บริเวณสามแยกวังเหนือนะครับ
เจ้า
หรือว่าสามแยกเกษตรสุขตรงนั้นนะครับเนื่องจากน่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ได้กว้างขวางยิ่งขึ้น
อืม
เพราะว่าถ้าอยู่ตรงร่องห้าเหมือนกับว่าจะดูแลเฉพาะด้านเหนืออำเภอแม่ใจอำเภอเดียวอำเภออื่นได้ดูแลนี่นะแต่ถ้าอยู่ทางด้านทางแม่ต่ำแม่กาทางคุณ
เจ้า เจ้า
เหมือนกับว่าจะดูแลได้น่าขึ้นอีกนะฮะในหลายๆพื้นที่
เจ้า
อันนี้ก็เป็นความเห็นชอบร่วมกันของคณะกรรมการนะครับ ก็ จะได้มีการมอบหมายให้ทั่วอำเภอนะที่ ได้เคยตั้งด่านกันไว้บางจุดก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับให้เหมาะสมยิ่งขึ้นแล้วก็ได้เน้นย้ำที่จะต้องให้ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้จัดกำลังพลเจ้าหน้าที่มาดูแลประจำจุดตรวจต่างๆนะครับ แล้วก็ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป นะครับ ทางตำรวจก็จะเข้มงวดกวดขัน
เจ้า
ในการตรวจตรา ผู้ขับขี่ยานพาหนะทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความตื่นตัวในการสร้างความปลอดภัยเพราะนั้นช่วงนี้ไปไหนมาไหนรถลาก็จะต้องอยู่ในสภาพพร้อมสมบูรณ์ นะครับเราก็ต้องถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกโดยนะครับต้องมีใบขับขี่ใบอนุญาตขับขี่ให้ถูกต้องและต้องปฏิบัติตามกฎจราจรโดยเคร่งครัด
เจ้า
ที่สำคัญจะต้องเมาต้องบังคับ
เจ้า
และเรื่องเมาบังคับเนี่ยมีกฎหมาย พระราชบัญญัติแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพิ่นได้กำหนดขึ้นมาใหม่
เจ้า
นะครับได้เพิ่มเติมมาใหม่ว่า นอกจากคนขับแล้วเนี่ยที่ห้ามเมากินห้ามเมาและขับเนี่ยคนที่นั่งไปโดยเพิ่นก็ห้ามดื่ม
อ๋อเจ้าเจ้า
นะครับห้ามขับรถแล้วก็เอาเหล้าใส่ในรถไปแล้วกินกันไปเฮกันไปฮ้องเพลงกันไปทำมาได้นะครับ
เจ้า อืม
เดี๋ยวนี้บ่ได้เนี่ยกฎหมายเพิ่นออกมาใหม่เพราะนั้นจะมีความผิดตัว นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ปรับตัวกันใหม่นะครับแต่เดิมบ้านเรานี่ชอบม่วนกันเนาะ
เจ้า
กินแอลเฮฮากันนะครับ
เจ้า
แล้วก็ประเดี๋ยวมันได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดปัญหาเพิ่นก็พยายามออกกฎหมายออกระเบียบต่างๆที่จะมาควบคุมแก้ไขนะครับแม้กระทั่ง
เจ้า
การ ซื้อขายจำหน่ายหรือว่าการ ดื่มนะครับสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่สาธารณะก็บ่ได้นะ อย่างบริเวณริมกว้านเนี่ยหันวิว พระอาทิตย์กำลังจะตกเขานะตกกว้านไปนั่งตั้งวงกันบ่ได้นะครับเมื่อก่อนอาจจะได้แต่บัดนี้บ่ได้เพราะว่ามันเข้าข่ายกฎหมาย
เจ้า เออ ในช่วงสงกรานต์นี่แหละเจ้าล่ะ
พระบัญญัติ ก็บ่ใช่สงกรานต์ทุกวันนี้ก็เนี่ยบ่ได้
ทุกช่วง อ๋อเจ้า
นะแต่ก็ยังมีอยู่พ่องที่พี่น้องชาวบ้านอาจจะลุกตั้งนอกตั้งป้างมาลุกต่างถิ่นมานั่งรถกันมาก็หันวิวงามก็จอดข้างทางก็เอา
เจ้าหันอยู่ เจ้า เบียร์น้อยหนึ่ง่
สั งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาตั้งฉลองกันกินกันนี่
เจ้า อ๋อ
ก็ได้ให้ทางเจ้าที่ตำรวจทางเทศบาลทางเจ้าที่ฝ่ายปกครองไป ตรวจตรานะฮะไปแนะนำไปตักเตือนถ้ารายไหน
เจ้า
บ่เชื่อฟังก็ต้องดำเนินคดีกัน
อืมเจ้า
นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่บ้านเมืองเรามันต้องพัฒนา ต้องทำให้มันดีขึ้นจะไปเนี้ยตามความเคยชินเคยเนี้ยจะได้สมัยโบราณก็จะเอาอ้างกำเก่ากันมันบ่ได้นะครับบ้านเมืองมันจะต้อง มีการพัฒนาปรับปรุงให้บ่ให้อันอับอายขายหน้า
เจ้า
บ้านอื่นเมืองอื่นเปิ้นนะครับ
เจ้า
นั่นก็ฝากในเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยนะครับต้องระมัดระวัง อย่าไปทำ ในสิ่งที่กฎหมายได้ห้ามไว้นะครับ
เจ้า
ขับรถเปิ้นห้ามดื่มอยู่แล้วนะฮะคนที่นั่งไปตัวก็ห้ามนะครับห้ามเอาติดรถไปกินในรถแล้วก็บางทีก็เป็นปัญหา อาจจะโยนขวดเปล่าโยนกระป๋องเบียร์ใส่ คนที่อยู่ข้างนอกรถต่างๆก็มีปัญหากันนะครับต่อไปนี้ ก็ช่วยระมัดระวังกันนะครับที่สำคัญสงกรานต์ควรจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะครับของคนในครอบครัวนะครับที่จะได้อยู่กับบ้านกับจองกันอยู่กับพ่อกับแม่พ่ออุ้ยลุงป้าน้าอานะครับรดน้ำดำหัวทำบุญทำกุศลนะครับเพื่อ ที่จะให้เรามีความสุขในการดำเนินชีวิตไม่ใช่ว่าพอปีใหม่สงกรานต์ก็นัดกันกินเหล้าเมาเหล้าแอวขึ้นกองร่องกองหรือไปหั่นไปนี่แล้วก็เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุนะครับปีนี้ก็พยายาม ปรับ ความคิดกันใหม่นะครับที่จะพยายามอยู่กับบ้านกันให้นักครับจะได้ป้องกัน
เจ้า
บ่ให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
เจ้าอดีตทำได้เพราะรถมันหนักนะท่านเนาะแต่ไม่เดี๋ยวรถมันหนักนะเจ้า
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเจ้าสำหรับเรื่องของการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุต่างถนนช่วงของเทศกาลสงกรานต์เจ้า
ครับ
แต่ว่าเจ้าเขามาถึงเรื่องของทางด้านการเกษตรของเจ้าแต่กี้สามารถตัดในเงินนั้นว่าโอ้เรื่องของนโยบายบริหารจัดการเพื่อที่
ครับ
การทางการเกษตรของประเทศจะบัจจัยก็จะ
ครับเป็นเรื่องใหม่ที่รัฐบาลเพิ่นมีนโยบาย ที่ต่อไปนี้เนี่ย กำลังให้ทุกจังหวัดได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะสำรวจพื้นที่ต่างๆนะครับ ทั้งพื้นที่ที่มี การประกอบอาชีพด้านการเกษตรต่างๆเพื่อจะกำหนดพืชหลักในการที่จะส่งเสริมนะครับอย่างจังหวัดพะเยานี่จะมีอยู่4อย่าง มีข้าว มีลิ้นจี่มีลำไยมียางพารา นะครับที่จะต้องดูแลกันนะครับ ที่บ่มี2อย่างคือน้ำมันปาล์มกับ
เจ้า
อ้อย นะครับไร่อ้อย
<laughs> เจ้า
นะครับของเฮาบ่มี นะครับเปิ้นกำหนดทั่วประเทศมีอยู่6อย่างแต่ของเฮาเข้า4อย่างนะมีข้าวมีลำไยมี ลิ้นจี่มียางพารานะครับ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีการจัดการกำหนดพื้นที่ให้ชัดเจน
อ๋อเจ้า
ต่อไปนี้รัฐบาลจะใช้มาตรการในเชิงจูงใจ นะครับ ถ้าหากว่า ไป ปลูกกันในพื้นที่ที่รัฐบาลเปิ้นส่งเสริม ไว้ก็จะได้รับความสะดวกอย่างหลายอย่างทั้งในเรื่องปัจจัยการผลิตในเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเรื่องการเชื้อประทานเรื่องการขนส่งอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าไปปลูกในห่อมดอยในบนแป่บนดอยที่เปิ้นบ่ส่งเสริมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับก็จะสำรวจพื้นที่ทั้งพื้นที่เอกสารสิทธิ์พื้นที่ที่อยู่ในเขตป่าทั้งหลายต้องทำให้ชัดเจนระบบข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็ทางจังหวัดกำลัง เอาคำสั่งตั้งคณะกรรมการออกไปสำรวจตรวจสอบเพื่อที่จะวางแผนกันนะครับในเรื่องเหล่านี้เพราะบ้านมันก็เหมือนกับว่าทำกันไปเลยนึกจะไปทำไหนตรงไหนก็ทำแล้วก็รัฐบาลก็
อ๋อเจ้า
ดูแลบ่ทั่วถึง
เจ้า
ก็เป็นปัญหาขึ้นมาก็มาโทษทางรัฐบาลโทษทางราชการนะครับบ่ดูแลจะใส่โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพของผลผลิต ในเรื่องเกี่ยวกับการตลาดอย่างตัวจะต้องมองกันเป็นระบบ
เจ้า
นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ผู้เกี่ยวข้องคงจะลงในพื้นที่แล้วก็คงไปทำความเข้าใจ ทางพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายครับ
เจ้าเหมือนกับจะโซนนิ่งในการปลูกพืชเนาะเจ้าเนาะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้าสมัยตามยาจาถามเรื่องของความคืบหน้าโครงการประชาอาสาปลูกป่า800ล้านกล้า80พรรษาของพระราชินีนะเจ้าณบัดนี้นี่จังหวัดดำเนินการไปถึงไหนแล้วเจ้าท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ คงจำได้ว่าปีที่แล้วเริ่มเป็นครั้งแรกปีแรกนะครับเมื่อ8 สิงหาคมนะครับจังหวัดพะเยาเราก็ได้ปลูกไปส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ครบเป้าหมายในปี 2556 นี่ก็จะปลูกในพื้นที่ ประมาณแถม ประมาณ 1,000 กว่าไร่นะครับ 1,500 กว่าไร่นะครับก็ได้มีการประชุมเตรียมการกัน นะครับที่จะให้ทุกอำเภอได้ไปดูพื้นที่ที่ได้มีการ มอบเป้าหมายไว้นะครับแต่ละอำเภอ700 800 ไร่แล้วแต่นะครับ ก็เพื่อที่จะ ได้ให้การสนับสนุนในเรื่องเกี่ยวกับ กล้าไม้นะครับที่จะให้เอาไปปลูกกันนะครับในแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งก็ได้มีการประชุมกันนะครับ ทั้งจังหวัดพะเยาได้ประสานงานตกลงกับโรงเรียนวัดต่างๆ 8-9 แห่งนะครับที่จะให้ช่วยเพาะกล้าไม้ตัวส่วนหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะได้ แต่ละพื้นที่เนี่ยได้มีส่วนร่วม ได้หันว่าต้นไม้กว่าจะใหญ่โตเนี่ยมันยากเย็นขนาดไหนจะต้องไปเก็บเมล็ดพันธุ์มาจะต้องมาเพาะพันธุ์เอามาใส่ถุงก็จะประคบประงมกว่ามันใหญ่แล้วก็จะไปปลูกกว่ามันจะใหญ่จะโตเป็นห่มเป็นเงา
เจ้า
ไม่ใช่ว่า ถึงที่ผ่านมานี่ <coughs> บางคนก็บ่หันความ ยากลำบาก
เจ้า
ของการเจริญเติบโตต้นไม้ต้นหนึ่ง ได้กระตัดเพิ่นเลยนะตัดมันง่ายแต่ปลูกมันยากมันต้องใช้เวลาเมิน
เจ้า
เหล่านี้เป็นเรื่องที่จะให้พี่น้องประชาชนรวมทั้งอ่อนเยาวชนนักเรียนต่างๆได้เรียนรู้โดยแต่ได้ก็ตามในส่วนของทางราชการนะฮะทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางหน่วยป่าไม้ต่างๆเพิ่นก็จะได้ หาก้าไม้เต็มส่วนหนึ่งนะฮะที่เป็นก้าไม้ที่มีการเพาะไว้ในศูนย์เพาะชำต่างๆเอามาสนับสนุนด้วยนะครับในปีนี้ก็จะดำเนินการนะครับในช่วงที่จะเข้าฝนนี้นะครับ
เจ้า มาถึงเรื่องของสรุปเหรียญทอง กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่29ที่แข่งขันจังหวัดมหาสารคามน้องๆพะเยาเป็นจะได้พงเจ้าท่าน
ครับ การแข่งขันกีฬาเยาวชน <coughs> กีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับครั้งที่29ที่จังหวัดมหาสารคามใช้ชื่อว่ามหาสารคามเกมนะครับ จังหวัดพะเยาก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ได้ส่งนักกีฬาไปเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ซึ่งนักกีฬาของจังหวัดพะเยาเนี่ยปรากฏว่าได้เหรียญทองเป็นรายแรกของการแข่งขันนะครับ คือการแข่งขันประเภท จักรยานนะครับ ชื่อนักกีฬาคือคุณจิรพลตั้งประเสริฐนะอันนี้คว้าเหรียญทองเหรียญแรกของกีฬาเยาวชนแห่งชาติปีนี้เลยนะครับ ข้อมูลเหรียญจนถึงวันที่27มีนาคมจังหวัดพะเยาอยู่ในอันดับที่22ของประเทศนะครับ ได้เหรียญทองอยู่5เหรียญเหรียญเงิน1เหรียญเหรียญทองแดง4เหรียญรวม10เหรียญครับ เหรียญทองก็มีทั้งกีฬา หมื่นเมตรชายนะครับนักกีฬาชื่อภูวนัยนนทรี กีฬาวิ่ง 1,500 เมตรประเภทชายคุณกฤตพลวัชระสกุลวงศ์ ประเภทจักรยานประเภทถนนไทม์อันชาย30กิโลเมตรคุณจิรพลตั้งประเสริฐ เหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นรุ่นแบนตัมเวทนะครับชื่อคุณบุคคลหญิงนะฮะเป็นนักมวยหญิงชื่อณัฐนิชาสุภารัตน์
เจ้า
แล้วก็เหรียญทองแถมเหรียญหนึ่งคือประเภทกีฬาวูซูยุทธลีลานะครับ ประเภทบุคคลชายชื่อนักกีฬาพิเชษถูกใจนะครับเหรียญเงินเป็นกีฬาวิ่ง 1,500 เมตรหญิงรัตดาวันแดงสุวรรณเหรียญทองแดง4เหรียญมีกีฬาเดิน 10,000 เมตรชายชื่อกฤษดานามราชา ทองแดงกีฬาวิ่ง800 เมตรหญิงนักกีฬาคุณรัตดาวันแดงสุวรรณ แล้วก็ ทองแดงทำประเภทหนึ่งนะเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุ
เจ้า
นะครับประเภทบังคับวิทยุประเภท F3A นักกีฬาชื่อพีรพักษ์ตักโพและก็เหรียญทองแดงแถมเหรียญหนึ่งคือจักรยานประเภทลู่ ไทม์ไทอันชาย1กิโลเมตร นักกีฬาชื่อเกื้อกูลใจวงสรุปแล้วได้5เหรียญทอง1เงิน4ทองแดงเป็นอันดับที่22ของประเทศครับ
เจ้าก็ขอแสดงความยินดีตุยกันแล้วกันนะเจ้าช่วงท้ายของรายการผู้ว่าผู้ประชาชนประจำสัปดาห์นี้เจ้าท่านก็คงจะให้ท่านผู้ว่าได้ฝากถึงเรื่องของพลังงานที่จะมีวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ยเจ้า
ครับ ครับ ก็เป็นเรื่องที่ได้เคยนำโอจ่าพี่น้องชาวบ้านในสัปดาห์ก่อนๆนะครับว่าปีนี้รัฐบาล ได้มีมาตรการที่จะต้องมีการ ขอความร่วมมือ นะครับทั้งส่วนราชการพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนในการประหยัดพลังงานนะครับเนื่องจากแหล่งผลิตพลังงานที่ประเทศพม่ามีการ หยุดซ่อมแซมอาจจะทำให้ การส่ง พลังงานมาผลิตกระแสไฟฟ้าแก๊สแหล่งแก๊สนะฮะจากประเทศพม่าอาจจะลดน้อยลง แต่รัฐบาลก็ได้วางมาตรการต่างๆไว้พร้อมแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเพิ่นก็ขอความร่วมมือในการประหยัดพลังงานตามนโยบาย3ปปนะครับ3ปปก็คือปแรกก็คือปิดไฟ นะครับที่ประจำเป็น2ปรับแอร์หรือปรับเครื่องปรับอากาศนะครับคืออุณหภูมิอยู่ที่26องศาเซลเซียส แล้วก็ปที่3คือปลดปลั๊ก ไฟทุกชนิดนะฮะเมื่อเลิกใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายที่มักจะลืมปลดกันนะครับ เสียบปลั๊ก แช่ไว้นะครับไฟมันก็เข้าอยู่ตลอดเวลานะครับเหล่านี้คงต้องช่วยกันอย่าลืมนะครับปิดไฟ ใน บริเวณที่จำเป็นนะครับใช้เท่าที่จำเป็นปรับแอร์ลงมา26องศาแล้วก็ปลดปลั๊กออก
เจ้า
นะครับ อันนี้ก็ได้มีการรณรงค์ ส่วนราชการต่างๆไปแล้วนะครับก็ในช่วงนี้ทางจังหวัดพะเยาก็ได้มีการประชาสัมพันธ์กัน ในเรื่องนี้อย่างมากมายแล้วก็จะมีการ จัดกิจกรรม ที่จะให้มีการรวมพลังโดยพร้อมเพรียงกันนะครับใน วันที่4 เมษาย
เจ้า
นวันที่
ห้าก็เจ้า
2 เมษายนนะฮะ
2 เมษายน
คือทำก่อน
อ๋อทำก่อน
ที่จะถึงวันที่5นะครับ
เจ้า เจ้าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งอย่างใดก็ปฏิบัติ3ปออย่างที่ท่านผู้ว่าบอกให้เราได้ฮู้กันนะเจ้าวันนี้เวลาของรายการผู้ว่าพบประชาชนหมดลงแล้วนะเจ้าขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะเจ้าขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้สามารถตามเรากับท่านผู้ว่าลาท่านผู้ฟังไปก่อนเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับขอบคุณครับ